ไปแม่เมื่อเฮือนแม่ ไปเมื่อเฮือน ดูน้องโอจะขึ้นมาแล้ว เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า หนึ่งสองหนึ่งสองอึ๊บยี่ขึ้นบ้านเอง นี่คืออะไร ไปเลยกลับบ้านไป ไปกลับบ้าน ไปจ้ะไป อืม เอาแม่ย่างแม่ อืมอืมไปไป เพื่อนเขากลับบ้านแล้วนั่นไปเลย กลับบ้านค่ำแล้วไปเลย ไปเลยนะ กลับบ้านไปเลย ให้แม่ให้แม่ ไป ดีมาก ไหนคุณน้องออ นอนอยู่นั่นนะ